อร่อยจัด
มา
นะ
เอาเลย
นี่ค่ะ1,100พี่หนุ่มเอาอะไร
เอาพัน
1,200
นะ วันนี้จะมากินอะไร
มากินอะไรนะชื่อร้านอะไรอ่ะ
ไม่รู้เออเขาไม่มีร้านไม่ต้องพูด
อุ้ยไม่ Fuku อินทาว
อ๋อ Fuku อินทาว Fuku อินทาวใช่ไหม
อุ้ยไม่เอาไม่ถ่ายอย่างนี้หมายถึงมาถ่ายรูปแล้วก็รีวิวเฉยๆแล้วหนูชอบวาซาบิเขานะ
อ๋อเหรอ
วาซาบิเขาดีอ่ะ
ที่สองมาแล้ว
มาเริ่มเถอะ
กินเลย
กว่าจะได้กินนานนาน แต่ว่านานแค่ไหนก็รอนะ
ใช่
อร่อยจริง
อร่อยปะ
แชลมอนแบบ มันสดอะเนาะ อืม แต่ของเขาก็สดจริงอะ
อือฮึ
สมกับการรอคอย หล่นเลยอร่อยจัด
อืม
มา
เอาเลย
กินเถอะพี่หนุ่ม
อืม
ได้เวลาลุยละ อ๋อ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  โอ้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  อีกนิดนึงก็คือหมดแล้วนะ
ฮะ
อีกนิดนึงก็คือหมดแล้วนะถ้าไม่กินอ่ะ
จ้า
เราไม่ได้เราไม่ได้
ครับอันนี้ก็คือ signature เป็นเมนูที่ชอบมากๆก็คือ หัวปลา ต้มซีอิ๊ว หน้าบูดแล้ว <laughs> ครับผม